สิ่งที่เราทำกันอยู่ในบางคนบางท่านภิกขุบางรูป เรากำลังทำเดรัจฉานวิชาโดยไม่รู้ตัว และเราก็ไม่รู้ว่านี้คือสิ่งที่กำลังขวางมรรคผลนิพพาน กับตัวเราเอง เดรัจฉานวิชาเป็นยังไง อะไรคือเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพาน นะเดรัจฉานคือขวาง นะ วิชาที่ขวางไม่ให้เราได้นิพพาน นะดังนั้นพระศาสดาตรัสเลยว่าอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา นะ ดังนั้นเดรัจฉานวิชานี่เฟื่องฟูในปัจจุบัน ซึมมาโดยที่เราไม่รู้ตัว หาคนบัญญัติก็ไม่ได้ ใครเป็นศาสดาของเดรัจฉานวิชาหาตัวไม่ได้นะจับมือใครดมไม่ได้นะ แต่ทำกันเชื่อกันเขาว่ากันมาทำตามกันมา นี่ระบบนี้ต้องแก้ไข อ่านซะ แล้วจะรู้ว่า สิ่งที่เราทำกันอยู่ในบางคนบางท่านภิกขุบางรูป เรากำลังทำเดรัจฉานวิชาโดยไม่รู้ตัว และเราก็ไม่รู้ว่านี้คือสิ่งที่กำลังขวางมรรคผลนิพพาน กับตัวเราเอง นะ และบางทีเรายังเผยแผ่ วิชาที่เป็นเดรัจฉานให้กับคนอื่นด้วยซ้ำ ซึ่งทำให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิต่อไปอีก นะ คนที่ ศึกษาเดรัจฉานวิชาทำเดรัจฉานวิชาหรือเชื่อและศรัทธาในเดรัจฉานวิชานั้น พระองค์จัดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิมีสองอย่างตรัสไว้กับคำนี้คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน นะ เราต้องเมตตากันด้วยการให้เขาเนี่ยออกจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้ามาสู่สัมมาทิฏฐิ วางซะปล่อยวางเพียงแต่สลัดทิ้งทิฏฐิคือความเห็นไม่เชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้ นะพิธีกรรมเหล่านี้มัน ดลบันดาลให้สัตว์ดีสัตว์เลวขึ้นมาได้ไม่เชื่อ เชื่อกรรม เชื่อมั่นในกรรม พระองค์ตรัสเลยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามเดรัจฉานวิชา ดังนั้นไม่มีใครดลบันดาลใครให้ดีให้เลว ไม่มีพิธีกรรมใดดลบันดาลให้สัตว์ดีเลวขึ้นมาได้ สัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามพิธีกรรมใดๆในโลก ที่สร้างขึ้นมานะเราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตถาคตออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิเทพ นั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย โสดาบันง่ายๆอย่างหนึ่งที่บอกที่พระองค์ตรัสไว้คือ มีความมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลไม่ที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยคือศีลห้านั่นเองพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์และมีความมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระองค์บอกให้พยากรณ์ตนเองเลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว เห็นนะ แต่ความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มากนะ ไม่ใช่หลวมๆอย่างเราชาวพุทธทุกวันนี้ เราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตถาคตออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิเทพ นั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย ในวัดวาอารามเองมีเทพเจ้านั้นโน้นนี้เต็มไปหมดมีไม่ได้ ความมั่นคงในพระเจ้าคืออย่างนี้ นะไม่มีการแบ่งปัน พระองค์เรียก ใช้บาลีว่าอเวจจัปปสาเทนะหรือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน อภิคืออย่างยิ่งปสันโนปัสสนะคือความเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่ง ตถาคเตคือ ในตถาคตเอกันตคโตคือหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตถาคตไม่มีการแบ่งปัน นะนี่คือโสดาบัน ที่เขาจะมีความหยั่งลงมั่นในศาสดาของเขาประดุจเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดก็ฉันนั้น คนที่รู้อริยสัจแล้วมั่นคงกับพระเจ้าแล้วไม่หวั่นไหววาทะของใครในโลก นะมั่นคงมากและผู้นี้ เที่ยงแท้ต่อการปรินิพพาน นะเกิดอีกไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน เป็นผู้ที่ผู้เจ้าประกันแล้วว่าพ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัยไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป นี่เป็นประโยชน์ของความเป็นโสดาบันนะ